นี่แหละเป็นการทำงานเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่มันต้องมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามใจเราบ้างถูกต้องแค่นี้เก่งแล้วหลังจากนี้ก็เรียนรู้ใช่ไหมอ้วนพักองเตียง โอยเขาให้ตั้งกล่องหนึ่งไม่เอาไม่กินเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่หงไม่ได้ให้กินแค่ห่อเดียวพอละไปกินแค่นี้เดียวพอเขาบอกอยู่ว่าเขาจะกินนิดเดียวให้สองห่ออะไปห่อไปขอเยอะเราออกเลยนมองว่าแถวนี้เ่ฉยนี่นี่ตีนปกป้องกันเหลือเกินพี่น้องคู่นี้ปกป้องกันเกินไปแล้วเกินไปแล้วฟาดเปียเปีย ตีเดี๋ยวจะตี<ห>ทั้งพี่ทั้งน้องเลยมามาแม่อย่าตีพี่อย่าตีน้องอย่าฟิวนะเนาะแม่อย่าตีน้องแม่อย่าตีน้องแต่อย่าตีพี่ด้วยตีเจ้ครูก็ตีน้องอเอาไปไปเอาไปแช่ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทันพรุ่งนี้เราออกเชา้<ม>าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรี่เาเป็นห่วงนะเดี๋ยวแช่ตอนอาบน้ำได้เลยโอเค ไปกินขนมไปให้กินอนุญ,ญาตให้กินสองห่อแค่นั้นแหละหลังจากนั้นไม่ให้กินแล้ว,วน้ำไอ้วนหรอกมันพูดเล็กฉันจะจิตใจจริงหรงอ,อมันมีน้ำตาลไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะเป็นเมนกินได้อนุญาตมันม,มีโปรตีนมันทำมาจากเจลาตินใช่เฮลคิดจูนะกินข้าวอ่ะมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่จินจะถือว่าเป็นหนึ่งมื้อไม่ใช่กินข้าวเย็น sai <coughs> <coughs>